ก้าออริโอ น่าจะเป็นออริโอนะครับ จากทางภูสิงห์นะครับน้ำเงิน
ทีมเดียวกันแล้วค่ะส สุรเดชออโต้ซาว
หรือว่าวอเทคโนหลวงปู่สวงนั่นแหละครับ
ทีมมาเยอะค่ะวันนี้มาเยอะ ซุปเปอร์แบงค์กับเด่นพนมคู่ต่อไปอยู่ในสภาพที่พร้อม เด่นพนมวางที่ 5,000 ซุปเปอร์แบงค์มีไหมหลังจากนั้นคู่ที่ ลำดับที่ 20 ที่เราลำดับไว้เพชรศิลาสิทธิทิพย์กับแดน 4 สสุรเดชออโต้สาว 21 ก็ขอไข่เล็กปอประสิทธิ์เจอกับโรเบิร์ตวอเทคโนหลวงปู่สวง 22 ไปที่จมวกเพชรสิทธิทิพย์เจอความหวังใหม่สิงห์ตุ๊กตาปิดท้ายที่เพชรมีชัยปออิสระเจอกับยอดนักรบ เจทิพย์นะคะ ตามนั้นน็อกเร็วมีรางวัลให้นะคะ เจ๊ขวัญเอาไป เพชรว่าก็แจกจัดไปเลย น้ำเงินก็ ทีมงาน ดองวัวเทคโนหลวงปู่สวงผู้สิงห์สสุรเดชออโต้สาว 3,200 ค่ะกองกลางไปกับ ส่งผลกิจเกียรตินะครับบนเวที ยกที่หนึ่ง
เอาละครับท่านผู้ชมครับมาดูมวยคู่นี้เวทใหญ่นะครับ 56 กิโลกรัมครับ ซุปเปอร์แบนตัมเวท โดนกำปั้นเข้าไปทีหนึ่งแล้วครับ สาวผมสีทอง ตรงมุมนี่จะลื่นหน่อยนะครับต้องระวังนะครับ
คู่ต่อไปเราจะมอบรางวัล4รางวัลสุดท้ายนะ อัปเดตตามนี้นะคะเรียนเชิญไว้ล่วงหน้า ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์บอยโนนคูณนะคะ เสี่ยวินยอดมวยสยามด้วยนะคะ แล้วก็ครูอินคำเจริญ แล้วก็เป็นเกียรติให้กรรมการของเรานะคะ อาจารย์สุนทรศรีวรา หนึ่งรางวัล นำโชคให้พี่น้องเราสี่ท่าน
อีก4รางวัลครับ พี่น้องเตรียมบัตรไว้เลยนะครับ
สี่ท่านตามนี้นะคะตามที่โปรโมเตอร์แจ้งมา อัปเดต
จัดมวยให้พี่น้องดูนี่แหละ
หม้อหุงข้าวไม้ม็อบเตาย่าง ปิ้งไฟฟ้าอะไรอีกครับ ไม้ม็อบนะ4 รางวัลเลยครับ เรียนเชิญไว้ล่วงหน้าอาจารย์บอยโนนบูลเสียวินยอดมวยสยามกุยิงคำเจริญและกรรมการของเราท่านหนึ่งค่ะอาจารย์สุนทรศรีวรานะคะ
อ๋อ
ตามนี้ มา ยกที่หนึ่งค่ะเอาเลยคนสวยน็อกน็อกไหมน็อกอีกไหมน็อกไหมเอาเงินโปรโมเตอร์เร็วๆเขาเร็วๆเขา เฝ้าเฝ้าเฮ็ดเอาเงินโปรโมเตอร์ เฝ้ายังเลยอยู่เขาได้เอาเงินโปรโมเตอร์ผู้ใดยังมันรับค่าตัวส่งแล้วเฝ้ามารับเด้อพี่น้องเด้อ ยักแล้วไฟยกแล้วไฟยกกัน เบิ่งเอากันที่หน่อย ยกสอง ไม่ได้แล้วละพลาดไปละยกสอง ต้องโทษไฟยกได้ไหม ยกสอง 3,200นะนี่ทุนการศึกษานี่เพชรน้องเนยปอพรคุณยิมเนี่ย น้องกล้วยสอสุรเดช ออโต้สาว โอ้ยกองเชียร์กับห้องจนเมื่อยอยู่นี่ทั้งสองฝั่ง ถ้าคืนไผเป็นไผกันอะไรเนี่ย ไผเป็นไผเลยเนี่ยเมื่อยน้ำมือ ผู้เชียร์น้ำสิรุ่นใจสิขาดได้เนี่ย เรียนเชิญสี่ท่านผู้จัดเราไว้ล่วงหน้านะครับยกสุดท้าย
ครับ
เอาเลย
น้องกล้วย
รุ่ นสมบูรณ์
กล้วยจากภูสิงห์นะครับ
นี่
กล้วย
เพชรน้องเนย นี่น้องจำนักหัวเรือ ทีมงานเจ๊ขวัญฤดี ส่งเข้าประกวด ปอพรพูนยิม น้ำเงินนี่ก็น้องกล้วยทีมงานดอยเทคโนหลวงปู่สวง ยกสุดท้าย โอ้ยกองเชียร์มันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดลูกเฮ็ดโอ้ย โอ้ ยกสุดท้าย มัดตะกะแตนกับพี่มา ดีก็อาจารย์โสพล ชักมัดหยังมัดหยังเลยอ๋อ นี่ ฝั่งแดงนี่เจ๊ขวัญนะเจ๊ขวัญนะ น้ำเงินก็พี่น้องมอเทคโนโลยีสวงนี่ สาวคมเข้มนะนี่ ฝั่งน้ำเงินนี่ อุ้ยอุ้ย โอ้ยใจสิขาด
สงครามสงบแล้วนะครับ
กองเชียร์ ว่าเป็นนักมวยเนี่ยนะกองเชียร์เนี่ยใจสิขาดเลย โอ้
เอาละครับ
ดีดีดีลูกดีทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วล่ะ
ทรงพลกิจเกียรติจากอาจารย์สุนทรอาจารย์ชาติชายอาจารย์ยันยงคำตอบสุดท้ายครับ ไปที่ภูสิงห์ครับ
ยินดีด้วยค่ะ
น้องด้วยช่างเอาละครับมาดูครับยักษ์เล็กเจอยักษ์เล็ก ยักษ์ยังไม่ใหญ่มาก อีกสัก 4-5 ปีใหญ่กว่านี้ โอ้ นี่ครับ อ้วนๆแบบนี้ต้องคิดถึงเลยครับสุดยอดสิทธิ์ครูอินครับ เดิมพันเป็นแสนเลยครับสุดยอด มาดูครับ มวยอ้วนมีเสน่ห์มีมนต์ขลัง มวยอ้วนต่อยแล้วน่าดูน่าชม
รุ่นตาเด็กสมบูรณ์ค่ะพี่น้องตาเด็กสมบูรณ์รุ่นนี้
เอาละครับ
ยกละพันว่าไปเลย
ขยับเข้าไปที่ ทีมงานสอพิชิตชัย ดูครับ มวยของคุณ นรินทร์นะครับ ทางด้านมุมแดงครับ ทีมงานสกำเกาจากวัดโพ
เอาแจ้งเลยนะคะผู้ที่มารับนวมชื่อขึ้นก่อนรับนวมแดงชื่อขึ้นทีหลังคือนวมน้ำเงิน ค่ายมวยใหม่ๆบางทีก็ไม่รู้งงอยู่
เอาแล้วครับ
ส่งยอดได้เลยครับ
มีเงิบมีเงิบเดินต่อยแล้วครับ
สามยกสามยก
ณัฐนนท์
ลูกนี้น่าสนใจครับ
ยอดไอคิว
นี่เดี๋ยวชกไปเดี๋ยวก็ผอมนะเนี่ย
ดูณัฐนนท์ไม่ใหญ่
ออกกำลังกายไปในตัว
ณัฐนนท์วันนี้เล็กใหญ่ครับเดินต่อย เอาแล้วครับ
3,000 ทุนการศึกษา
ยอดไอคิวก็สาวแล้วตอนนี้
ยอดไอคิว ณัฐนนท์ กลับหลังไว้เป็นคู่หกค่ะที่นี่
ไปครับ ยังไม่โดนครับเดินต่อครับ ณัฐนนท์ ซ้ายกระแทกไป ซ้ายอีกทีไม่โดน ครับสู้พลางถอยพลางครับนี่ทางด้านยอดไอคิววันนี้ เดินใส่ครับณัฐนนท์ ยอดไอคิวก็ต่อย1-2 1-2ไปเรื่อย
กองกลางทุนการศึกษา 3,000 ค่ะคู่นี้
เอาละครับแขนขวา
ตาเด็กสมบูรณ์ตาเด็กสมบูรณ์
ล็อกใน
สอกันเกายิมนี่
ณัฐนนท์ขวางครับขวางขวางแล้วตีได้ไหมเอาพลาดเท
แล้ว โอ้ สอทั้งคู่นะสอกันเกายิมกับสอพิชิตชัย
เอาละครับดูครับเดินขยับต่อครับณัฐนนท์ พักสักครู่ครับ
พักก่อนนะโอเสียเลียสอรวมพลังวันนี้ออกศึกนะเห็นนะ หลายๆนัดไม่ไปเห็นแล้ววันนี้
เอา อยากจะแจกให้พี่น้องเอาไปใช้ครับเครื่องใช้ไฟฟ้า
10 รางวัลเมื่อกี้ออกไปแล้ว2 รางวัล
ของดีราคาถูกราคา
ครับ
ดูมวยด้วยได้ของกลับบ้านด้วย
จะเรียนเชิญนี่แหละไว้ล่วงหน้าเลยเสียวีอมรเทพโปรโมเตอร์อีกท่านหนึ่งฝั่งดอนพิกุลแล้วก็ผู้ช่วยสนองชัยนี่แหละสองท่านนี่แหละนำโชคนะ
เอาละครับ
ยก2ครับ
ดูเด้งตี
ยอดไอคิวณัฐนนท์
เอาเตะขาเตะขาต่อยหมัด ต่อยลำตัว
นี่คือศึกคิงเจมไฟท์กับพี่นก
เอาเดินเข้าไปครับณัฐนนท์
ถือว่าเป็นนัดแรกนะครับนี่
ต่อยขวา เตะขาไม่โดน ทางด้านยอดไอคิว ตัวเล็กกว่านะครับ เข้าโอ้ยทางณัฐนนท์กลับมาขวางขวางขวางตีเทไม่ลงเอา เดินเร็วขึ้นครับทีมงานบอกเร็วแล้วณัฐนนท์ เอา ต่อย กลับมาข วางแล้ว ขวางแล้วตี
ตาเด็กสมบูรณ์ตาเด็กสมบูรณ์ รุ่นนี้
ณัฐนนท์ เอาสวนเหมือนกันครับยอดไอคิวสวนด้วยหมัด ณัฐนนท์นี่ จับแล้วตี เดินเข้ามา ต่อย ต่อย 1-2 อ้าวณัฐนนท์มุดเข้ามาขวา ขวางแล้วตี 1-2 ตีเขา
3 ยกรุ่นนี้ เดี๋ยวว่าไฟต่อไปนี่รุ่นนี้นี่ ต้องผอมลงกว่านี้แน่นอนได้ออกกำลังกายเรื่อยๆ
น้ำมูกเปลี่ยนสีแล้วยอดไอคิว
มี 3,000 3,000 ทุนการศึกษา สอกันเกายิมครับแดงสอพิชิตชัยน้ำเงิน
เอา แทกซ้ายไปอีกทีนึง
สอไหนจะดีกว่ากันครับ
เดินเข้าไปต่อยซ้าย ซ้ายอีกทีนึง เอาสวนด้วยหมัดครับ ยอดไอคิว เตะ ต่อย ณัฐนนท์เดิน โอ้เข้าไปเตะไม่โดน ต่อยซ้าย เอา
สะเทือนครับนนสว่างโคกกล่องครับ7 ธันวานี้เพชรนิคมเจอกับเพชรธนภูมิ
เอาละครับมาแล้วครับตอนนี้
เอา ยกสุดท้ายครับ ยอดไอคิว ณัฐนนท์ 3,000 ทุนการศึกษา ยกสุดท้าย คำนกขอสิรินธรก็แจ้งมานะ9 ธันวาคำนกขอสิรินธร โอ้ รายการใหญ่ของศึกคิงเจมไฟ12 เมษายนนี่ลุ้นรับ มอเตอร์ไซค์ด้วยหางบาทหางตัวโอ้
โอ้โหนี่ครับ
ย ชักใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆได้บ้าง
เฮียฉุนเกียรติเพชรแจกรถเก๋งครับเฮียอู๊ดสามชัยแจกมอเตอร์ไซค์ครับ
คิงเจมไฟครับแจกมอเตอร์ไซค์เลยครับ12 เมษายน หางบาทหางตัว
เดี๋ยวคอยติดตามผลงานของแมกมา Muay Thai ครับ
ช่วงนี้สัญจรไปเรื่อยๆครับ
ไป 99 บาทมีรางวัลแจกด้วยครับ หาได้ที่ไหนครับพี่น้อง
ขั้นเดียวกันสุดรู้แล้วล่ะนอกนั้นก็จักรยานไฟฟ้าก็ได้
เดี๋ยวสมัยต่อไปจะอาจจะเป็นรถเก๋งนะครับ รถไฟฟ้า ให้เฮียอุ๊ดรวยกว่านี้ก่อนจะแจกรถไฟฟ้า
ขอบคุณเสียวินยอดมวยสยามด้วยเชิญเรายังไม่ค่อยขึ้นเวทีนะเราเป็นคนหวงตัว
เอาละครับ
กำลังปรึกษากันอยู่เพื่อ ยอดมวยสยามกับคิงเจมไฟจะรวมตัวกัน ยกสุดท้ายครับรุ่นตาเด็กสมบูรณ์บนเวทียอดไอคิวกับนัชนันคู่นี้ลำดับไว้ที่คู่ที่6ค่ะ
เอาละครับช่วงนี้เรียนเชิญผู้ช่วยสนองหอมหวน
ครับ
แล้วก็จาวีครับอาริภู
สองท่านนะคะ
ขึ้นบนเวทีมวยด้วยครับ
โปรโมเตอร์คู่แฝดทางโซนดอนพิกุลนนสว่างโคกกล่องสำโรง7 ธันวา อาชูมือ
ไปที่ณัฐนนท์สอย
นัทนนท์
แจ็คกี้ยิมนะครับ ลูกหลานพี่น้อง บ้านเรานี่แหละครับแจ็คกี้ยิม เจาะยาง
สามยกสามยก
เจาะยางเจาะยาง เจาะยางยังไม่แตกครับพยายามเจาะเหลือเกิน ต่อย เจาะยางคว่ำกระจกต้องมาเป็นสูตรแล้ว สูตรของชาติชายน้อยชาวไร่อ้อยเจาะยางคว่ำกระจก เอาแล้วชูชาติหลวงพล นี่ครับตอนนี้เป็นกรรมการช่องเจ็ดสีไปแล้ว โดนเตะครับ โอ้โหเตะไม่โดนโดนเตะก่อนครับ เอาจังหวะสองพอได้ เสือคิม เสือคิมสิทธิ์สอทอแป๋ว นี่มวยจันทบุรี เอานี่เสือคิมแจ็คกี้ยิ้มมวยบ้านเรา ก็เตะขา เดี๋ยว เจาะยางเจาะยาง
รุ่นเล็กๆนะคะต้นกล้ามวยไทย
เอา มัวแต่เจาะเพลินโดนหมัด
เสือคิมสันโต๊ดครับ
อย่าเจาะเพลินเดี๋ยวโดนหมัด ลูกนี้สวยครับ เตะ เป้าหมายอยู่ที่ขาอย่างเดียวแล้ เป้าหมายอยู่ที่ขาแล้วโอ้โห
ไม่ปล่อยนาทีทองแล้วตอนนี้
ดูครับ พยายามจะเจาะไปที่เก่าเวลาเดิมครับนี่ครับ โอ้โหอ้าวหมดเวลาหมดเวลาลูก
ขายส่งผลไม้
นักธุรกิจ
ขายปลีกด้วย
เงินล้านไปแล้วคุณสุภโชค
ตลาดดอนกลางตลาดสันติสุขดอนกลาง
อ้าวดูครับ
ยกสองยกสองครับ หมอต้นกล้า
ใครผ่านไปเห็นคุณสุภโชคก็ช่วยอุดหนุนหน่อยนะครับ โอ้เททับลงไปด้วย
สั่งขอบเวทีมวยแล้วพี่น้อง ส่งหอดขอบเวทีมวย
โอ้พอตีกวักแล้วพอตีกวักแล้วครูอินครูอิน
<laughs> เอาเลย
อ้าว อ้าวสันโตส
ยกสองครับสามยกเท่านั้นครับ
เสือคิม อ้าว ดูครับเสือคิมจ้องไปที่ขาอย่างเดียวแล้วเสือคิม โยกได้ขา เสือคิม อ้าวนี่ครับเสือคิม ศีรษะกระบือ เสือคิม สันโตส สันโต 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 โอ้เจาะยาง เจาะยางโอ้ สันโต
โอ้ย หมอ
โอ้คุณหมอขา
โอ้หลีกทางคุณหมอหลีกทางคุณหมอ ว่า บันไดเรามีไว้กับคุณหมอลูก
หลีกทางให้หมอ้
โอ ย
หลีกทางให้หมอตายไปเถอะ
<laughs> โอ้ย หมอก็สิขึ้นได้ก็ได้
โอ้ย
โอ้มันเก่งไงพ่อเนาะเรื่องที่สองเลยหมอน่ะหมอแดง
แม่นบอก
ครับ
โอ้ ไม่เป็นไร โอ้
สู้ต่อไปลูกให้กำลังใจให้กำลังใจคนชนะก็ยิน
เริ่มแล้วครับยกที่หนึ่งกำหนด3ยกนะครับ ลูกหลานพี่น้องจากเดชอุดมครับชนกับบุญทริก เอาละครับหมัดมวยไม่มีอะไรแน่นอนครับท่านผู้ชม นี่ครับไม่เจอไม่โอ้ขวาซ้ายขวา ซ้ายโดนแล้วครับโดนแล้วครับ
สามยกครับสามยกครับ
โดนปากไปแล้วทีหนึ่งนะ โดนตีปากว่างั้นเถอะ ทางด้าน โอเล่เล็กครับนี่ลูกศิษย์ของ ผู้ใหญ่แท็กนะครับ ชัยยง เอาละครับ ไปต่อย1 2โยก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 เตะขา อ้าวไม่เจอใหม่ไม่เจอใหม่ โอเล็ก เพชรนาคี เพชรนาคีโอ้ เอาแล้วแข้งกับหมัดแข้งกับหมัดครับ แข้งกับหมัดเอา หมัดใครวะไม่สำคัญครับ อนุวัฒน์แก้วสำริดมวยหมัดครับรักแท้เมืองสุรินทร์ สำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์ครับมวยหมัด
เอา สามยกสามยกก็รู้ผลครับ
มาเฟืองวีรพลด้วยเอามาดู
จะจบก่อนก็ไม่เป็นไรครับเอาเลย
เอา แล้วครับมา แทง
รีบเลยนักมวย
แทง หมัด แข้งขวาแข้งซ้าย แข้งขวาเอามา พอประพันธ์ลูกก็โต เพชรนาคีเพชรนาคี โอเล่เล็ก เอาแล้วโดนมาทีนึง เอาแล้วครับ เอามาขวามาซ้ายมาขวา เอาขวาทีนึง ดูแล้ว อาจารย์จะยงวินิจฉัยแล้ว เป็นยังไง
โอ้จบเร็วครับจบเร็ว
จบแล้ว
ก็ดีแล้วครับคู่ต่อไปก็จะได้สวนทางขึ้นมา
มันจบแล้วครับนาย
เออ
โอ
มัน้ผ่านไปแล้ว
<laughs>